สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง currency revaluation ในเคสที่เรามีบัญชีเงินฝากที่เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับ หมายความว่า main currency เราเป็นเงินบาท แต่เราไปฝากอีกอันหนึ่งเป็นเงินสมมติเป็น US ดอลลาร์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือว่าช่องนี้คือวันที่นะครับ ช่อง USD คือเงินตราต่างประเทศ rate คืออัตราแลกเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเงินสกุลหลักนะครับ ซึ่งในเคสเราจะใช้เงินบาทเป็นสกุลหลัก TB value คือเงินฝากที่ถูก convert เปลี่ยนเป็นมูลค่าบาทนะครับ TB คือ trial balance เพราะฉะนั้น ในตัวอย่างนี้ก็คือวันที่1เนี่ยนะครับ เราได้เงินมา 100 เหรียญที่อัตราแลกเปลี่ยน 29 บาท ถ้าเราดูใน TB หรือดูในงบทดลองเราจะเห็นเป็น 2,900 บาทนะครับ แต่ถ้าเราดูในรายงาน cash balance เราจะเห็นว่าเรามี USD อยู่ 100 เหรียญ Moving average rate นะครับ อัตราถัวเฉลี่ยอยู่ที่ 29 บาท วันที่ 2 ถ้าเราได้รับเงินมาอีก 100 เหรียญนะครับ ที่อัตราแลกเปลี่ยนที่ต่างออกไปก็คือ 31 บาทนะครับ ในงบทดลองนี่นะครับ ก็จะมีมูลค่าทั้งหมด 6,000 บาท 6,000 บาทนี้ก็เกิดจาก 100 คูณ 29 บวกกับ 100 คูณ 31 นะครับ จะได้ 6,000 อัตราถัวเฉลี่ยก็คือ 30 บาทต่อเหรียญนะครับ อัตราถัวเฉลี่ยเกิดจาก 6,000 เนี่ยนะครับ หารด้วยจำนวนเหรียญที่เรามีก็คือ 200 เหรียญ ก็จะได้ 30 บาท ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นว่าในวันที่ 3 เนี่ยนะครับ เราเกิดมีการใช้จ่ายนะครับ สมมติซื้อสินค้าละกัน เราเอาเงิน 100 เหรียญออกจากบัญชี สมมุติว่าวันที่ 3 ของเราเนี่ยนะครับ ดันมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 33 บาทนะครับ เราจะต้องทำการบันทึกบัญชียังไงนะครับ ผมเสนอ 2 วิธี วิธีแรกคือวิธีที่ถูกต้องนะครับ ก็คือว่าเราต้องระบุอัตราแลกเปลี่ยน 30 บาท เนื่องจาก moving average rate นะครับ moving average rate คืออัตราแลกเปลี่ยนถัวเฉลี่ยของเราจริงๆเนี่ยเป็น 30 บาท ไม่ใช่ 33 บาทนะครับ ทีนี้ถ้าเราระบุ 30 บาทไปเนี่ยสินค้าที่เราซื้อณวันนั้นน่ะมันก็จะมีมูลค่าที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ด้วยอัตรากำไรขาดทุนนะครับจากอัตราแลกเปลี่ยนอีก 300 บาท สินค้านั้นก็จะได้เป็น 3,300 บาทนะครับ และเมื่อณวันสิ้นวันนะครับ rate ตรงนี้ใช้เป็น 30 ทั้งที่วันที่ 3 3/1 ถ้าไปเช็คจริงๆเนี่ยมันจะเป็น 33 นะครับ แต่ TB value จะถูกมูลค่าสินค้า มูลค่าเหรียญคงเหลือนะครับ จะถูกต้องแล้วก็ MA rate ก็จะถูกต้องนะครับ ปัญหาของวิธีที่ 1 ก็คือในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ การที่เราจะไปหา MA rate อย่างเงี้ยแล้วมาบันทึกแบบเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แล้วก็ มันใช้เวลาครับคำว่าใช้เวลาคือหมายถึงว่าถ้ามีการสลับออเดอร์ใหม่เราจะต้อง recal ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งทางปฏิบัติแทบจะทำไม่ได้เลย ก็เลยเสนอวิธีที่ 2 ขึ้นมานะครับ วิธีที่2เนี่ยก็คือเราบันทึกไปณ rate อัตราแลกเปลี่ยนวันนั้นนะครับเราระบุอัตราแลกเปลี่ยนไปที่33บาท แล้วเราก็ สินค้าเราก็จะเป็น 3,300 บาทนะครับแล้วเราก็เครดิตไป 3,300 ออกเลยจากธนาคารนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหรียญจะโดนลบออกไป100เหรียญที่ rate 33บาท ถูกไหมครับ TB value ของเราเนี่ย จะไม่ใช่เหลือ 3,000 ละจะเหลือ 2,700 ซึ่งมันต่ำกว่าทั้งอัตรา rate ถัวเฉลี่ยที่เราซื้อ แล้วก็อัตราต่ำกว่า rate ปัจจุบันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น MA rate ถ้าเราคำนวณใหม่ จะเหลือแค่27บาท ซึ่งมันผิดแน่ๆนะครับแล้วสมมุติถ้าเราใช้เงินหมดในวันเนี้ย TB value ติดลบด้วยซ้ำนะครับ วิธีการแก้ไขจะทำได้ยังไงนะครับเราจะต้องทำการ revaluation นะครับ revaluation นี้จะต้องทำแบบนี้ครับผมสมมุติว่า rate ณวันที่ปรับปรุงคือณวันสิ้นงวดสมมุติอยู่ที่32บาทนะครับ จะสังเกตว่าวันที่1 2 3เราทำงานไป3วันเนี่ย TB value เหลือ 2,700 ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ moving average rate ก็ต่ำกว่าความเป็นจริงคือ 27 พอวันสิ้นงวดนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราปรับออกเลยครับ100บาท โทษนะ100เหรียญที่ rate 27บาทเมื่อเราปรับออกด้วย moving average rate นะครับแล้วก็ด้วยจำนวนเหรียญคงเหลือปั๊บ TB value จะกลายเป็น0 moving average rate 0นะครับแล้วก็จำนวนเหรียญคงเหลือก็จะเป็น0แล้วเราก็ปรับเข้าใหม่ ปรับเข้าใหม่ก็คือใส่เข้าไปใหม่100เหรียญที่ rate 32นะครับ TB value จะเป็น 3,200 ซึ่งจะตรงกับ rate สิ้นงวดพอดี นะครับ moving average rate คือ MA rate ก็จะตรงกับ rate สิ้นงวดพอดี ทีนี้ถ้าเรามาดูในขาบัญชีนะครับ ตอนที่เราปรับออกเราจะต้องบันทึก GL เป็นกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเป็นขาเดบิตคือขาดทุนไปก่อนนะครับแล้วก็เอาเงินฝากธนาคารออก ที่ rate 27 บาทเมื่อเราบันทึกชุดนี้ไป TB กลายเป็น0นะครับแล้วก็จำนวนเหรียญก็กลายเป็น0 MA ก็กลายเป็น0นะครับ หลังจากนั้นเราเอากลับมาเข้ามานะครับพอเราเอากลับเข้ามาที่32ตรงนี้นะครับก็จะเกิด TB เป็น 3,200 Moving Average Rate เป็น32บาทนะครับจำนวนเหรียญเป็น100แล้วถ้าเกิดเราเน็ตตรงนี้นะครับกำไรขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนจะเห็นว่า เรากำไร500บาท นะครับ กำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนจะเป็น 500 บาท ทีนี้ถ้าผมย้อนกลับไปตัวอย่างที่ 1 นะครับ จะเห็นว่าเราทดไว้อยู่แล้ว 300 บาทถูกไหมครับ เมื่อตอนสิ้นงวดเนี่ย เราจะต้องปรับจาก 30 เป็น 32 ซึ่งเราก็จะกำไรโผล่ขึ้นมาจากตรงเนี้ย อีก 200 บาทนะครับ 200 บวก 300 ที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ระหว่างงวด ก็จะได้ 500 บาทเท่ากัน โดยสรุปก็คือไม่ว่าเราจะใช้วิธีที่ 1 หรือที่ 2 นะครับ ท้ายที่สุดกำไรขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนสิ้นงวดเนี่ย จะเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วในเคส revaluation ของตัวเงินเหรียญในบัญชีธนาคารเนี่ยจะต่างกับการ revaluation ของ AR กับ AP คือพอขึ้นงวดใหม่ไม่จำเป็นต้อง revert รายการ คือปล่อยทิ้งไปอย่างนี้เลย คือเราปรับปรุงทีเดียวแล้วก็จบ นะครับ แต่ถ้าเป็น AR AP revaluation ผมเข้าใจว่าพอขึ้นงวดใหม่เราก็จะต้องกลับรายการปรับปรุงออก อันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า เราไม่จำเป็นต้องปรับรายการปรับปรุงออกนะครับ แล้วไม่ว่าจะใช้วิธี 1 หรือใช้วิธีที่ 2 ท้ายที่สุดแล้วกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่ากัน แล้วก็วิธีที่ 2 ผมเป็นวิธีที่ผม suggest มากกว่า เพราะมันทำงานได้ง่ายกว่ามาก ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ